สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้เนาะลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับจี้นะครับผมซึ่ง GM สุดแสนจะใจดีนะครับผมเดทเข้ามาปุ๊บจัดจี้ของเดทต่อไปเลยนะครับผมแต่จี้ของเดทมันเป็นแค่ชื่อเฉยๆเดทจะได้ใช้จี้นี้ไหมนั้นก็พิจารณาความสามารถกันเอาเองนะครับผมสำหรับจี้ที่มีชื่อว่า จี้แรกนะครับผมหมวกระเบิดไทเทเนียมของเดทนะครับผมความสามารถก็คือควบคุมต่อแม่นยำนะครับผม 53% เนาะบวก 10% เมื่อกดคู่คีย์นะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกัน skill บังคับย้ายป้องกันการดักจับนะครับผม 75% เองเหรอ มันควรจะเป็น 85 หรือไม่ก็ 95 ได้แล้วป่ะ 75 25% นี่มันมีสิทธิ์ทะลุนะครับ GM แล้วก็จำกัด 2 ครั้งเนาะอ๋อลืมไปนะครับผมมันไม่ใช่ เวอร์ชัน Dark นะครับผม 75 ก็น่าจะปกติแหละเนาะส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 45% นะครับผมยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม เหมือนจะเคยมีความสามารถอะไรพวกนี้แล้วปะที่มันอยู่ด้วยกันนะ หมวกที่มีป้องกันและปาระเบิดได้ แปลกๆคุ้นๆไงไม่รู้ จี้ต่อไปนะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่าตรงไหน เอ๊ะนี่มันเวอร์ชัน limited เวอร์ชันไม่ limited ไม่มีหรอ อ้าว โดนแกง เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน limited edition อ่ะสองอันเนี้ยไอ้ตุ๊กตาป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายของเดทเนี่ย หรือว่ามันเหมือนกัน อ๋อมันไม่เหมือนกันก็คือ ตุ๊กตาหุ่นไล่กาของเดทก็คือเมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 50% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นไล่ตานะครับผมเติบโตบวก 15% เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 70% นะครับผมเพิ่มค่าบันทางเมืองคุณแบบสุ่มเนาะไม่ใช่แบบ fix นะครับผม 40% แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าบันทาง 150% อันที่ลุงบอกว่าให้พิจารณาเอาเองอ่ะลุงดูแค่อันนี้เว้ยลุงก็นึกว่ามันแค่แยกสีกันแต่มันไม่ใช่ มันแยกเอฟเฟกต์ด้วยนี่ตุ๊กตาป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายของเดทนะครับผมมีโอกาส 40% ที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนาะหรือป้องกัน debuff นะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกอ้าวนี่เหมือนกันนี่ 70% fix คูณ 4 นะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกยังพื้นที่ของฉัน 150% อ่ะมาเริ่มกันที่นี้กันแล้วก่อนเลยดีกว่าไออันเนี้ยคืออันแรกอ่ะมันก็ดีแหละนะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแต่อันข้างหลังอ่ะ เดทมันไม่ใช่ตัวละครที่จะล้มละลายโดยการให้ศัตรูตกไปยังเมืองของเขาอ่ะ มันไม่จำเป็นเลยแค่ทำให้เมืองของเราแพงๆอ่ะโดยการจัดงานบัตเชปาร์ตี้ตกเมืองบ่อยๆให้เมืองคูณ248เนี่ยอันนี้มันก็ยังพอไหวแต่ถ้าเกิดว่าให้ศัตรูไปเมืองเราแล้วไปยังไงอ่ะต่อยเหรอเธอก็มีความสามารถต่อยมาให้ฉัน แต่เปลี่ยนให้เป็นหุ่นไล่กาอันนี้ก็ make sense อยู่นะครับผมเพราะว่าเราต้องเดินผ่านตัวศัตรูเพื่อเสกทานลาวาเนาะ อันนี้เข้าใจได้แต่ความสามารถข้างล่างอ่ะ ไม่เข้าใจ และเพิ่มค่าผ่านทางคูณ150อ่ะมันไม่ได้ไปคิดรวมกับทานลาวาหรือเปล่า ไม่น่านะ เพราะว่าทานลาวามันคิดจากเมืองที่แพงที่สุด เลย แต่อันเนี้ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังพื้นที่ของฉัน มันถึงจะออก เห็นไหม มันก็เลยดูเป็นจี้งง และที่งงไปกว่านั้นคือ มันไม่มีจี้ต้นแบบเหรอ ก่อนที่จะเป็น Limited Edition อะ ไม่มี และเจ้าอ้วนผู้ร่ำรวยนี่คืออะไร เจ้าอ้วนผู้ร่ำรวยนะครับผมก็เป็นแมวเหรอ ทำไมแมวกลมขนาดนั้น เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมได้รับ 90% ของค่าก่อสร้าง เอ้ย อันนี้ดีเลยเนี่ย เราสามารถร่ำรวยได้เลยนะครับผม จากความสามารถนี้เนาะ เมื่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อเดินผ่านฝ่ายตรงข้าม 75% ผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสูง อุ้ย เอามา combo กับจี้นี้ไง เฮ้ย แล้วก็อะไรอีก เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 50% ขโมย 20% ของ Marble ของฝ่ายตรงข้าม เฮ้ย เฮ้ย มีแต่ขโมย มีแต่ตกและได้ landmark เอ้ย ตกและได้ตังค์ เฮ้ย ดีนะเนี่ย เวอร์ชัน limited เหรอ แค่เปลี่ยนพื้นหลังให้กลายเป็นสีดำเนี่ยนะ แล้วก็ไม่เห็นเขานะครับผม เพราะว่าเขาก็เป็นสีดำ เขาหายไปละโอเคมาดูวิธีการหากันดีกว่านะครับผม วิธีการหานั้นเราสามารถหาได้แบบยากๆแน่นอนนะครับผม จากการที่เรานั้นจะต้อง เฮ้ย เฮ้ย เป็น Limited Edition ที่ไม่ต้องเติมตังค์เหรอ ว้าว ว้าว ไงอย่างนั้นน่ะ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะ แต่น่าแปลก มันมีหมวก Limited Edition มา นี่ไง 88% ป้องกัน เอ้า อะไรวะ ขอโทษด้วยที่ลุงไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผม ลุงไปดูในนู้นเลย ลุงก็คิดว่าทำเหมือนเดิมก็คือหาปกติมาเติมตังเพื่อที่จะเปลี่ยนให้เป็น Limited Edition แต่อันนี้มันมาเป็น Limited Edition เลยนะครับผม โดยที่เราเนี่ยต้องหายาน้ำกลีบกุหลาบของเดธนะครับผมทั้งหมด 4 ชิ้น เท่าๆกันหมดเลยนะครับผมเพื่อหาจี้ใหม่ทั้ง 3 จี้ที่เป็น Limited Edition หรือว่าจะหาเป็นจี้เก่านะครับผมที่เป็นเกาะลอยฟ้ากักขัง อันนี้ก็เหมาะกับเดธอยู่นะครับผมเพราะว่าเดธมันทอยแล้วมันก่อสร้างทางน้ำแข็งเลย แต่เราทาลาวาเลย แต่เราไม่ได้อยากไปจุดสุดท้ายที่ทอยตรงนั้นเราก็สามารถใช้สกายแลนด์นะครับผมเพื่อวาร์ปไปยังที่อื่นได้เนาะแต่ทาลาวามันสร้างไปแล้วล่ะตอนทอย หลุมดำสวิลโลไม่ค่อยได้ใช้แอนเจิลก็ไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็น้ำยากลีบกุหลาบนะครับผมหาได้จากอาวุธ A 3 อันแล้วก็ วิก <laughs> ทำไมต้องผลิตวิกมาให้ด้วย มันเหมือนกับน้องเดทหัวล้านเงี้ยเลยต้องหาวิกให้น้องเงี้ย มันไม่ได้ป่ะ วิกของเดทอาจจะเป็นวิกของจี้ก็ได้เนาะ เออ น่าจะเป็นวิกของตุ๊กตานะครับผมมองในแง่ดีนะครับผมอีก2อันเนาะ หาเหมือนเดิมนะครับผม 12 8 แต่น่าจะหายากแหละเพราะว่า จัดมาเป็น Limited Edition ขนาดนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ แล้วไอ้ก้อนกลมอ่ะอ๋อเจ้าอ้วนอยู่ตรงนี้ เจ้าอ้วนนะครับผมก็หาได้จากตั๋วแลกเปลี่ยนเต้าอ้วนเนาะ ซึ่งตั๋วเต้าอ้วน อ๋อ ก็ต้องปิด2จี้ก่อนเหรอ ถ้าปิดหมวกก็ได้มาอันนึง ถ้าปิดตุ๊กตาเดทฟ้าก็ได้มาอันนึง เดทแดง อ๋อ เดทฟ้าเดทแดง อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับผม ก็ใจดีอยู่นะ ไม่ได้ให้มาเป็นตัวละครแยกเป็น2เวอร์ชั่น สีแดงกับสีน้ำเงิน แต่เอามาเป็นจี้สีแดงกับสีน้ำเงิน ก็โอเค ก็ยอมรับได้นะครับผม ตามนั้นนะ สะสม3อันได้แสงเกียรติยศเหรอ ไม่จำเป็นหรอก แต่อ้วนนี่จำเป็นนะเนี่ย มันต่อยอ่ะ มันต่อยอ่ะ เดินผ่านแล้วต่อยอ่ะ แล้วมันไม่มีความสามารถในการเลือกเดินเดินหน้าถอยหลังด้วย ดังนั้นเราจะใส่กับสกายก็ได้ไง เอ้ย นี่ลุงแบบเป่าหูสุดๆเลยเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะแพงนะผม ถ้าเกิดว่าใครปิดจี้ละ 4,000 ก็มาบอกลุงด้วยกันแล้วกัน ลุงจะได้มีความหวังในการแบบปิดจี้ละ 4,000 บ้างนะผม 2 จี้ก็ 8,000 เงี้ย ไม่ใช่ 2 จี้แบบ 16,000 เงี้ยมันก็แพงไปหน่อยเนาะ ตัวละครเราก็ปิดไปเกือบจะแสนแล้ว เอ๊ะ ใครปิดลุงยังไม่ได้ปิดจ้า โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมเนาะ รีวิวงงๆหน่อย แต่ก็เข้าใจกันทุกคนใช่ไหม ลุงก็เข้าใจแล้วนะสำหรับอีเวนต์เนี่ย โอเค complete นะครับผม ถามว่าหาไหม ก็ถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถของจี้ที่มาใหม่อยู่แล้วอะก็ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าจะหาเพราะว่าจี้มันเท่ดีอะ อันนี้ลุงอนุมัติ เพราะว่าจี้มันเท่ดี ตุ๊กตาเดทเนี่ย หมวกโล่เกาะที่เป็นแบบเหมือนอัศวินรัตติกาลเงี้ย จุ๊บจุ๊บ